ซ้งเป็ดพะโล้ townintown วันนี้ก็คือแวะมาทำธุระที่แบบธนาคารแถวแถว townintown นะคะ แล้วก็เลยเดินมาฝั่งตรงข้ามก็คือเห็นยังไม่เคยกินร้านนี้เลย ชื่อว่าซ้งเป็ดพะโล้ซ้งเป็ดพะโล้ ตรงแถวแถวเดอะโซน townintown นะคะข้างแมคโคร ก็เลยสั่งข้าวหน้าเป็ดมาหนึ่งจาน แล้วก็เล้งแซบพะโล้เล้งแซบมาหนึ่งถ้วยก็คือให้ข้าวเยอะมาก อันนี้จานน่าจะจานละ70นะ ส่วนเล้งแซบก็ประมาณจานละ100กว่าแหละ กินไปซดไปแบบอากาศร้อนๆก็ซดน้ำซุปร้อนๆไปเลย เรามันคนไทยอะเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน แต่ว่าเล้งแซบเขาอร่อย ก็คือแบบกระดูกไก่เปื่อย ไก่เปื่อยมาก แล้วก็ตัวน้ำส้มก็จะออกเปรี้ยวๆใช่ไหม น้ำเป็ดพะโล้ก็จะออกหวานๆ แล้วก็เล้งแซบรวม รสชาติก็จะจัดจ้านสดแล้วก็คล่องคอดี ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะหุยแต่สร้อยสวยนะต่างหูก็สวย โอ้ยแล้วเสื้อสีขาวด้วย ดี วันนี้ทำได้ดี เพราะว่าเรากินไม่เลอะเทอะเข้ามาเป็นผู้หญิง ก็ถือว่าอิ่มแหละ กินอิ่มจานหนึ่งก็คืออิ่มเลย ขี้เกียจจะพากนะ
นี้มันจะมีเล้งแซบอยู่ แต่ไม่อยู่ละเมื่อก่อนมันจะเป็นร้านเล็กๆ
เผื่อใครผ่านมาแถวๆนี้ก็ลองมาชิมกันดู มันอยู่ติดถนนเลยนะคะทุกคนจอดรถง่ายร้านใหญ่โตโปร่งโล่งสบาย